ตลาดนัดโคกระบือทั้งอันโคกอันทั้งอันดอนทอยพี่น้องอำเภออากาศจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันจันทร์เป็นบอนี่เวียดนามเอาละพี่น้องมาซามันบ่ทันเวียดจังว่าพี่น้อง ตู้อย่างดีพุ่นเด้เนี่ยที่เขากอม เขาตลาด ดอนทอยควายพี่น้องฝั่งนี้เป็นโซนควายแต่ว่าควายบ่หลายเด้เพราะว่าเวียดนามก็ซื้อเอาพร้อมสิเบิดแล้วควายมาบ่หลายมื้อนี้มาทางพี่พี่น้อง โอ้ใช่แล้วแนวใดมา
มาซื้อได้มื้อนี้
มาซื้อบ่
ซื้อกี่ตัวเมีย
ซื้อไปคาบ่
เนี่ยเบอร์เบอร์โทรน้องเมี่ยงน่ะสายยอดน่ะ
บ่ สายยอดนั่นติโอ้อีตู้นี่ เขาเจ้าซื้อเอาเบิดแล้วพี่น้องควายหน่อยแม่นางเขาเจ้าซื้อเอาเบิดแล้วควายมันก็เริ่มเบิดแล้วเด้อบัดนี้นี่ก็เวียดนามเอาละพี่น้อง มาซาบ่ได้แล้วบ่ทันเวียดเดี๋ยวเวียดเอาเบิดนี่ควายตู้ตู้มักส้นคนจนมักบูนี่พี่น้องบักเทิกเทิกตู้ตู้ขี้ตา ตู้มักส้นคนจนมักบูเขาเจ้าว่าโอ้ควายหน่อยควายแม่นางหน่อยเว้ย
แล้วไม่สูงบ่นี่
อืมสายย่อหรือสายธรรมดา มันแฉะบ่หรือมันธรรมดา
บ่ธรรมดาจ้า
โอ้
เอิ้นไว้หมื่นสามห้าร้อยค่ะ
หมื่นสามบ่นี่
ค่ะ
โอ้ลูกบ่หยังล่ะลูกบ้านๆเฮาเนี่ยเนาะ
อันนั้นลูกมีใบมีหลอดอยู่ค่ะ แต่ว่าหันบ่ได้เอาไว้
บ่ นี่นั่น
จ้าสมหลอดค่ะ
โอ้
อันตั้นดีบ่
เนาะ
น่ารัก
น่าฮักดีแฟน
ซื้อเพ่อความน่ารักนี่ล่ะ
หมื่นสามบ่ติ
จ้า
อืมซื้อมาบ่หรือหรือราคาเปิด
เอามามาเปิดค่ะเปิดเมื่อ
เปิดไปหมื่นสาม
หมื่นสามห้าร้อยค่ะ
โอ้เพิ่นว่าราคาเปิดหมื่นสามพันห้าร้อย
พร้อมส่งนะคะ แต่ว่าไกลๆขอค่าน้ำมันเนี่ย
เนาะ เพิ่นว่าพร้อมส่ง
รางวัลที่หนึ่งก็ได้แล้วมื้อนี้
โอ้ได้แล้ววันที่หนึ่งเหรอเอางัวให้กล้วยฟรีใช่ไปยังเหรอ
ฟรีคันถือรางวัลที่หนึ่งก็สิอันนี้สิเอา
มัน มันได้มันได้ที่หนึ่งเนี่ยเนาะหมื่นห้าหมื่นสามเนาะหมื่นสามพันนี่ห้าร้อยอยู่บ่
บริจาค ค่ะ มีค่ะ
โอ้หมื่นสามพันห้าร้อยราคาต่อได้เนาะ
ต่อได้ค่ะ
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เก้าห้าสองสี่ค่ะ
เก้าห้าสองสี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เป็นแม่ลูกเนาะ
ครับแม่ลูก
แม่ลูก
ห้องไว้สามเปิดไว้สามสิบห้าครับเนี่ย
สามหมื่นห้าพันเนาะ
แม่เพิ่นท้องไงล่ะเด้
แม่ท้องแล้วตีท้องเลยจักเดือนแล้ว
ครับแม่ลูกสาวเพิ่น
นี่ลูกเพิ่นลูกจักตัวเลยเหรอ
เว้ยไม่ลูกแรกได้อ
โอ้ควายลูกแรกเนาะควายลูกแรก เป็นแม่ลูกแม่นี่สูงเท่าไหร่ แม่เพิ่นนี่
ตัวแม่เพิ่นห้องสูงด้วยสามสิบห้าอยู่
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับ
ราคาเปิดเท่าไหร่
บวกคุณ เปิดไว้สามสิบห้า
สามสิบห้าเนาะราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อของ
ลูกเพิ่นก็เป็นตัวแม่ครับ
ห่างสวนเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดแปดครับ
เจ็ดห้าเจ็ดแปดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องไปแล้วนี่
ครับ
ซื้อน้ำเพิ่นบางยานี่
ซื้อมาเหรอ
ซื้อแล้ว
โอ้
สองหมื่นหก
ซื้อมาสองหมื่นหกเพิ่นว่าซื้อมาเมื่อกี้แม่ลูกสองหมื่นหกมันขายขายจักบาทละบาทนี่
ขายเศร้าเก็ตตัวจะซื้อกันไหม
โอ้ขายเอากำไรพันหนึ่งเนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาแล้ว
นี่เชือกยังพอได้นั่นอยู่พอได้มัดอยู่นี่
สองหมื่นหกยังทันได้ทันได้มัดอยู่
จูงมาบางยานี่
สองหมื่นหกเพิ่นซื้อมา ลูกแม่บ่ล่ะ
ลูกเถอะ
ลูกตัวผู้เนาะเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันราคาห้องไว้เนาะ
มองขายเลยสองหมื่นเจ็ดเลยมองขายเลย
มองมองขายเลยบ่โอ้มองขายบ่ได้ห้องเลยคนว่า
เพราะว่าซื้อเศร้าหกเลยก็ขาย
เพิ่นซื้อเศร้าหกเหรอขายขายเศร้าเจ็ดรถเนาะ
กำไรพันหนึ่ง
กำไรพันหนึ่งก็ขายมาจากตัวละมือนี่
บ่ได้เอาหยังมามื้อนี่
โอ้มาซื้อเนาะ
มาสะเอามาสวกตัวขายไปแล้ว
ของพ่อห้อยกระมนมันบ่ฮึ
ขายไปแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
เจ็ดสี่ศูนย์แปดพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อควายเลี้ยงเพิ่นว่าสองหมื่นเจ็ดว่าสันขายราคาขาย ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาโลดพี่น้อง
สามสิบสาม
สามหมื่นสามพันเนาะแม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้อง แม่นี่สูงเท่าไหร่ฮึ
ประมาณร้อยสาม
ร้อยสามสิบห้าเนาะลูกจักตัวแล้วฮึ
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามราคาสามหมื่นสามแม่นบ่ล่ะสามหมื่นสามพันแม่นี่เด้สัน
แม่นี้เศร้าห้าครับ
สองหมื่นห้าพี่น้อง ลูกตัวแม่เนาะลูกแม่ ลูกแรกบ่ฮึ
ลูกสอง
ลูกตัวที่สองพี่น้อง ลูกสองแม่ก็สิสูงร้อยสามฮอดบ่ประมาณนี้เนาะเพิ่นว่า ราคาอยู่สองหมื่นสองหมื่นห้าราคาต่อรองได้พี่น้อง เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่สี่เก้าสี่
สี่สี่เก้าสี่ห่างต่อมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง แม่ลูกสองโคมนี่ละพี่น้องแถวนี้เขาเจ้าหนีไปหาเผาทานบ่เนี่ยไม่รู้ <laughs> โอ้ก้อยว่าเป็นราคาก้อยว่าเป็นราคาเขาก็หนีไปหาเผาทานพุ่นตัว <laughs> ในหอยแต่เก่าหลายๆอยู่นี่บ่เห็นเลย
มันหมุยของ
เนาะห่างสัวอะไรยังมาเจ้า
ห่างสัวห่างสัวซะดอก
นั่นบ่
ฟังแม่
โอ้เวียดซื้อแล้วบ่
เขาไม่ได้ห้องสัวเดี๋ยวห้องสัว
โอ้ห่างสัวในห้อยไปใส่บ่คือบ่เห็นในห้อยหลายๆเขาเจ้าลุบก้อยบ่หรือบ่ได้ของมาเนาะ
หาของยาก
หาของยากมันเอาเวียด
ยังมันอึดเด้จะมาซื้อไปไว้มันอึด
ซื้อ บ่
เออ
อืม
เมียสองหมื่นลูกเขาพันกันซื้อตัวว่ะ
เนาะมันเดือกเบิดแน่ควายช่องเนาะ
ส่วนมากขายเมียสามหมื่นลูกเพิ่นก็
แล้วพี่น้องเด้อควายเริ่มขาดตลาดแล้วเด้เฮ็ดจังไดบัดนี้เลี้ยงไว้ดีๆโลดให้บ้านเฮาเนาะให้มันอ้วนๆไว้มันเบิดแล้วเด้อนี่
อึดไปหนาเด้อ
มันอืดไปหนามันราคามันสิขึ้นนี่เนาะ
อย่าพาเราจากอายคนเอาไว้ให้ละ
บ่หันจ้อยแล้วมันถึกหันอ้วนๆไว้โลดพี่น้องเลี้ยงเพิ่นว่าหันมันเฮ็ดจ้อยๆแล้วมันก็ถึกนั่นแหล้วหันอ้วนๆไว้แล้วผู้ใดก็มักนำดิราคามันก็ดีพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันอยากควายมันก็อยากหน่อยลงแล้วล่ะ มีบ่หลายเด้อพี่น้องควายก็ได้เริ่มเบิดแล้วเด้เขาเจ้ายังเบิ่งราคาอยู่ ตู้มักส้นคนจนมักบูเด้อเขาเจ้าว่าเนาะเพิ่นว่าจักบาทราคาเพิ่น
เพิ่นว่าซื้อสิบเจ็ดสี่ร้อย
สิบเจ็ดโอ้เพิ่นซื้อกันแล้วเนาะ
หมื่นหนึ่งกับเจ็ดพัน
หมื่นหนึ่งแม่นี่หมื่นลูกเจ็ดพันบ่
เออ
สิบเจ็ดพี่น้อง เป็นควายตู้เขาเจ้าซื้อกันในตลาดนี่แหละขึ้นรถอันเวียดก็ซื้อล้อขึ้นรถมีแต่ห้อยเวียดพี่น้องเบิ่งรถพุ่นมันบ่ได้หน่อยเด้เวียดนามมาซื้อแต่ละมือนี่เป็นสิบกว่าคนพุ่นพี่น้องไปมีงัวมีควายแล้วเขามาขายให้เวียดมันอันถือเพิ่น
แน่นแน่น
เวียดซื้อเพิ่นว่าเวียดซื้อแล้วว่าซั่นเศร้าเศร้ากับสองร้อยพี่น้องอืมเศร้าสองร้อยเวียดนามซื้อเอาบนรถเพิ่นรถเขากำลังจะเอาขึ้นรถพี่น้อง นี่ก็ตัวแม่คือกันนี่ก็ได้พระเจ้าซื้อเอาแล้วพี่น้อง ตัวแม่บอกใหญ่จักบาทละซ้ำนี่
สี่สิบสอง
สี่หมื่นสอง
กวยเงินแสน
เนาะ
แสนสองแสนสาม
ปล่อยยังงามๆพี่น้องเวียดนามซื้อเอาไปแล้วปล่อยแม่ใหญ่ๆเลยพระเจ้ามักคือยังแม่จังสีพี่น้องมันอ้วนดีขึ้นใช้รถนี่รถสี่หมื่นสามเพิ่นว่าขึ้นไปเวียดนามเพิ่นแล้วต้องไว้คนไทยแบบนี้ คนไทยต้องเอาแบบนี้พี่น้อง ตัวงามๆเวียดนามเอาเบิดละเหลือแต่ให้คนไทยยังสิเวียดนามซื้อไว้เบิดละค่อยน้อยค่อยเลี้ยงเนาะ
ราคาราคาตัวละเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
เพิ่นว่าเจ็ดพันกับร้อยหนึ่งนี่พี่น้อง แม่หนึ่งผู้หนึ่งเนาะแม่หนึ่งผู้หนึ่งเพิ่นว่าตัวละเจ็ดพันร้อยหนึ่งว่าซั่นซื้อไปซื้อไปโอ้เจ็ดพันเอ็ดเนาะ
ครับผม
ซื้อไปเลี้ยงไว้แล้วมันใหญ่มากมาขายคือเอาแล้วกำไรเนาะ
ว่าควยกี้ควยนะควยดุกใหญ่จะได้
ค่อยดูกใหญ่อยู่ มันใหญ่แต่ว่ามันอึดหยาซิเนาะ
คือจ้าซื้อควยน้ำท่วม
อืม ปล่อยหนีนำถ่วมมาพี่น้อง
มันเรียบยาก
ตัวละเจ็ดพันเอ็ด
ครับ
ราคานี่ยังสิต่อได้อยู่เด้เนาะ
ได้อยู่ครับเอาบ่หลายรถบ่หลาย
ของคุณพ่อยังเนาะ
อะไรครับ
พ่อยังเนาะ
พ่อเพชรครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สามสองหกเก้า
สามสองหกเก้าพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ห้าหมื่น
อืม
ฮัลโหลก้อยก็งามงามๆหูอยู่
เขาได้ขายเท่าไหร่เขาได้ราคา
สามหมื่นเจ็ด
เอาละก็ห้าหมื่น
สามหมื่นห้าห้าร้อยคอยบุรุคอยบุขายเด้อซ้ำนะฮันบ่บ่บ่คอยรูปหลายหกพันขายรถ
โอ้ขายหกพัน
เออ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกคอยรูปพันหนึ่ง
เวียดให้เท่าไหร่สัน
สามหมื่นห้าห้าร้อย
โอ้ค่ากันอยู่ห้าร้อยมันมันบ่ ค่ากันบ่หลายพี่น้อง
พอซื้อยังวะ
เนาะ
เออ
สามหมื่นเจ็ดสามหมื่นหก
มันก็บ่ได้ซื้อสามหมื่นเจ็ดจังหวะนี่ก็ได้ยังวะขาดทุนจังหวะ
บ่ โอ้ซื้อมาแล้วมาขาด
อืม
เอาพี่น้องขาดพันสร้างมันดอก
ขาดพันหนึงก็ยากมั้ง อืม
ไปไปตามพี่น้องพ่อนไหวเพิ่นทั้งรถพุ่นกำลังเสาขึ้นรถเอ่อเข้าเจ้าก็ได้เกือบเบิดตลาดนั่นล่ะย่างตั้งแต่ซุ่มสีได้ลายเอาไปคนไทยเลี้ยง ซุ่มงามๆเขาเจ้าก็เอาไปเบิดแล้วพี่น้องหั่นเขาไว้หั่นไว้หั่นเขา พี่น้องรถรถเวียดเขาสิมาเอาควายเอางูเอาวัวขึ้นขั้นนั้นเวียดไหว้เวียดไหว้ก็เวียดเฮ้ย.